หมอกจางๆหรือควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้อย่างเงี้ยเหมือนเรากำลังพูดกับใครคนหนึ่งเนาะเอออยากจะถามดู ว่าจะเป็นอย่างหมอกหรือควัน เนี่ยอย่างเงี้ยพอเห็นไหมพอถ้าเราเริ่มร้องช้าลงมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มที่จะแบบไปโฟกัสเรื่องคำพูดอะ
ยังไงจึงอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนไฟ ฉันชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยง กับควันไฟ จะเตรียมตัว และเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสีย น้ำตา
เฮ้ยดีอ่ะคราวนี้แต่ว่ามาสเตอร์แนะนำเวลาดีดนิ้วทุกครั้งให้ดีดที่จังหวะ snare คือจังหวะสอง หมอกจังก็หมอกฟังกันนะหมอกจางจางหรือควัน คล้ายกันนึกออกไหม
ครับ
เออเออพยายามจะดีดจังหวะลงหมอกจางจางหรือควัน อย่างเงี้ยเออ
อ่า
เออไม่งั้นมันจะทำให้เราไม่งั้นมันจะแบบเขาเรียกอะไรอะ pulse มันจะผิดอะแบบ ความเน้นในการร้องอะมันจะเปลี่ยนเลยนะเว้ยอ่ะลองฟังฟังมาเซอร์ร้องนะหมอกจางๆหรือควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้อย่างเงี้ยใช่ไหมเออแม่งดูขัดใจมากเลยนะ
ครับ อ๋อ
กับหมอกจางๆหรือควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ เงี้ย นึกออกปะนึกออกปะเออ
อ่า ครับ
มันไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นแต่แค่ถ้าคนที่มันเป็นนักร้องนักดนตรีอะมันจะทำให้เรามันจะขัดใจอะ <laughs> มันมันทำให้เราแบบ
หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา ก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นแค่หมอกขาว และบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันนั้นต้องเสี่ยง ควันไฟ จะเตรียมตัว และเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
เออโอเค ดีดี
อันนี้ผมแยกไม่ค่อยออกเลย
อ๋อยังแยกไม่ค่อยออกใช่ไหมว่าก็นี่แหละก็ถ้าเรามีความรู้เรื่องดนตรีแล้วอะมันจะแยกออกไง
อืม
พอแยกออกปุ๊บแล้วเราจะแล้วความรู้สึกเราจะเปลี่ยนไป
ครับ
เราจะใช้มันได้ถูกขึ้น ทั้งดีดตรงและดีดไม่ตรงแหละเราจะรู้สึกกับมันมากขึ้นว่าเฮ้ยการให้จังหวะแบบนี้นะมันเป็นยังไงการให้จังหวะอย่างนี้มันเป็นยังไงคือมันจะมีประโยชน์มากขึ้นนั่นแหละ
อ่า
เออเออแต่การให้จังหวะตัวเองอ่ะดีแล้ว
ครับ
ดีแล้วเออ ลองแบบลองเป็นคีย์จริงดูนะ
ได้ครับ
หมอกจางๆหรือควัน ใครกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างหมอกหรือควันโอเคไหม
ดูจางๆและควัน คล้ายกันจนเป็นเพลงไม่อาจรู้
เออดี
อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างหมอกหรือควัน หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายในยามเช้า
อันนี้ฟังแล้วเออโอเคโอเค
อืม
เออดี ท้อ ถอนตัวดิ
ท้อ ถอนถอนตัว
ไม่ต้องไถเออพยายามไม่ต้องแบบถอนตัวเหมือนพูดอะ
ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
โอเค